สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองชั้นป .หนึ่ง และเด็กๆนะคะวันนี้ก็มาเจอกับครูสาวอีกแล้ว สัญลักษณ์ของครูสาวบางคนก็เออต้องมีเพลงมีอะไรเดี๋ยววันนี้ครูสาวก็จะมีจะเรียกเด็กๆป .หนึ่ง ก่อนนะคะเผื่อเด็กๆยังไม่ตื่นยังนอนอยู่นะคะ เอาเดี๋ยวครูสาวจะร้องเพลงแล้วก็คนที่เด็กๆที่ตื่นแล้วก็มานั่งรอได้เลยนะคะ ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร พัดเด็กปหนึ่งมานั่งเรียนเอ่ยลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร ให้เด็กนักเรียนปหนึ่งไปหยิบหนังสือวิชาสังคมมาเอ่ย อ่าเด็กๆไปหยิบได้ยังคะ อ้าวถ้าเด็กๆหยิบแล้ว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร ให้เด็กปหนึ่งเปิดหนังสือเรียน หน้าเลขสี่เอ่ยลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร พัดไอเด็กปหนึ่งมานั่งเรียนวิชาสังคมเอ่ยอ้าวเด็กๆมากันเลยยังคะถ้ามาแล้ว นั่งตัวตรง ตัวตรง อ้าวครูสาวได้สอนเกี่ยวกับ ประวัติของพระพุทธเจ้า ไปแล้วนะคะ พระพุทธเจ้าคือใครคะเด็กๆมีพระนามเดิมว่าอะไรเลยนะคะก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ เราเรียนไปแล้วพระพุทธเจ้าประสูติทบทวนสักนิดนะคะ ประสูติก็คือการเกิด แล้วก็ตรัสรู้ก็คือบรรลุ พระอรหันต์แล้วก็ ปรินิพพานก็คือ ตายอันนี้ประวัติของพระพุทธเจ้าที่เราเรียนไปแล้ว แล้วก็พระพุทธเจ้าก็คือ ศาสดาของศาสนาพุทธใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็พระพุทธเจ้าทั้งประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพาน ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก แต่คนละพศกันนะคะเด็กๆอันนี้คือศาสดาของศาสนาพุทธ เอาครูสาวถามพุทธประวัติแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ประวัติของพระพุทธเจ้า แล้วก็พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยวิธีไหนคะเด็กๆ ก็คือ นั่งบำเพ็ญเพียร ทางจิตหรือที่เราเรียกว่านั่งสมาธินะคะเด็กๆ จนคิดค้นหาวิธีพ้นทุกข์ หลังจากนั้น พอพ้นทุกข์ปั๊บก็เอาคำสั่งสอน ไปเผยแผ่ กับ พระสงฆ์หรือปัญจวัคคีย์ ส่วนวันนี้ครูสาวก็จะสอน ศาสดาของศาสนาคริสต์ นักเรียนดูนะคะ นี้คือศาสดาของศาสนาคริสต์ ที่เด็กๆบางคน เรียกว่าพระเยซู หรือคนไทยบางคนก็นับถือศาสนาคริสต์ ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าทุกศาสนาล้วนสอนให้คนเป็นคนดี เดี๋ยวเรามาดูศาสนา คริสต์ใครเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ เด็กๆฟังให้ดีนะคะ เด็กๆดูหนังสือหน้าที่สี่ตามไปด้วยนะคะ ศาสนาคริสต์ เด็กๆดูนะคะก็คือศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือ พระเยซู นี่ไงคะ พระเยซูนะคะ พระเยซูเป็นใคร พระเยซู พระองค์เป็นบุตรของนาย โยเซฟ และนางมาเรีย ฟังให้ดีนะคะ เนี่ยพระเยซูองค์เนี้ย เป็นโอรสของนายโยเซฟ และ นางมาเรีย อีกครั้งนะคะ พระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ เป็นใครคะ เป็นโอรสของนายโยเซฟ กับนางมาเรีย อันนี้คือ ประวัติของพระเยซูสำหรับเด็กอนุบาลเออปหนึ่ง เราก็จะสอนเนื้อหาไม่เยอะนะคะเพราะเด็กยังเล็กอยู่ อีกครั้งนะคะ ศาสดาของศาสนาคริสต์คือ พระเยซู พระเยซูเป็นลูกของใครคะพระพระเยซู เป็นบุตรของนายโยเซฟ กับนางมาเรีย ต่อไป เรามาดู พระเยซูประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้าธันวา ปีคริสตศักราชที่หนึ่ง ที่แคว้นยูดาห์ ปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศอิสราเอล อีกครั้งนะคะ พระเยซูประสูติในวันที่ ยี่สิบห้ ปีคริสตศักราชที่หนึ่ง ที่แคว้นยูดาห์ ซึ่ง ปัจจุบันอยู่ในประเทศอิสราเอล หลังจากนั้น พระองค์ทรงนำคำสอน เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความเมตตา และการให้อภัย เพื่อให้คนที่นับถือศาสนาคริสต์ ได้มีการปฏิบัติคำสั่งสอนของพระเยซูก็คือ มีความรักต่อกัน มีความเมตตาต่อกันให้อภัยต่อกัน ความรักเช่น รักพ่อแม่รักเพื่อน ไม่ทะเลาะกัน หรือถ้าใกล้ๆตัวนิดนึงก็คือ ความรักเพื่อนในห้องเรียนของเด็กนักเรียนเองเข้าใจไหมคะเช่นเรารักเพื่อนคน นี้สมมติเรารักน้องหนึ่งน้องหนึ่งก็รักเราอันนี้คือความรัก ความเมตตาเช่น เราเห็นแมวหนึ่งตัว เดินมา เกิดมีอาการ ขา เดิน กระโผลกกระเพลกทำให้เด็กเป็นไงคะ เราต้องมีความกรุณาต่อ สัตว์อาจจะไปหยิบมันมาอุ้ม มาดู หรือความเมตตาต่อสุนัข บางคน เห็นสุนัขแล้วบางทีเอาไม้ไปตีอันนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องมีความเมตตาต่อสัตว์แล้วก็ต่อเพื่อนในห้องด้วยกัน แล้วก็การให้อภัยสมมุติเด็กนักเรียนอยู่ในห้อง เอาวิ่งชนกัน เราก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรขอโทษครับขอโทษค่ะ เราไม่ได้ตั้งใจ คนพอเพื่อนขอโทษปั๊บเราก็ต้องให้อภัย อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะคะ แล้วก็พระเยซูสิ้นพระชน ในคริสตศักราช สามสิบสามอันนี้คือประวัติของพระเยซูนะคะ ฉะนั้นเด็กๆถึงเราจะเป็นคนไทยแต่เราก็สามารถเปิดกว้าง รับรู้เรื่องศาสนาอื่นได้ สรุปทุกศาสนาล้วนสอนให้เป็นคนดี สำหรับวันนี้ ครูสาวก็ สอนเกี่ยวกับศาสดาของศาสนาคริสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือศาสดาของศาสนาคริสต์ อันนี้คือศาสดาของศาสนาพุทธต่างกันนะคะ แต่ทั้งสองศาสนานี้ มีความเหมือนกันก็คือ สอนให้คนเป็นคนดีมีความรักมีความเมตตากรุณาให้อภัยซึ่งกันและกัน นะคะเด็กๆแล้วก็วันนี้ครูสาวขอฝากงาน เหมือนเดิมฝึกการเขียนของเด็ก ไม่เยอะนะคะวันนี้ ก็ให้เด็กๆเขียน ลงวันที่ เขียนตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทย ได้เขียนว่าศาสดา ศาสดาของศาสนาพุทธคือพระพุทธเจ้า ศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซู ไม่เยอะนะคะ เพื่อเป็นการครูสาบอกแล้ว เด็กป หนึ่ง ที่ส่งการบ้านมาบางคนเริ่มมีการพัฒนาเขียนลายมือสวยขึ้นนะคะ จากตัวใหญ่ลืมสระอะลืมสระอุตอนนี้ดีมากเลยค่ะ ฉะนั้นครูสาจะฝึกให้เด็กเขียนแบบนี้เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ วิชาสังคม ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ